โอ้อย่าเล่นน้ำลูก อย่าเล่นน้ำจะกลับแล้วจะกลับแล้ว ดูตัวนี้ถ้าไม่มีตรงนี้นะครับทุกคนถ้าไม่มีตรงนี้เอา ถ้าไม่มีตรงนี้หน้าเหมือนข้าวเจ้ามากเลยดู ดูตอนเด็กมองหน้าหน้าเหมือนข้าวเจ้าเราดูดิเจ้าครับ เจ้าครับถ้าไม่มีตรงนี้หนูน่าจะเหมือนข้าวเจ้ามากเลย
เขาเรียบร้อยด้วยเขาเรียบร้อย
ตัวนี้ใช่มันนิสัยดีตอน
เขานิสัยดีเรียบร้อย
ข้าวเจ้าตอนเด็กๆนิสัยดีเนี่ยตอนนี้
ใช่
ไม่ดื้อไม่กัดของไม่อะไรด้วย โหดแม่มันกูบอกว่ากัน ข้าวเจ้าตอนเด็กๆมันไม่กัดของนะมันแบบว่ามันเนี่ยเหมือนกันเลย กูเพิ่งย่อกัน แม่นี่ บาลองโลกไอ้ตัวนี้ก็เหมือนข้าวสวยเนี่ย ตัวนี้เหมือนข้าวสวยหนาลิงนี่กันตอนนี้หน่อย
เอา
หนาลิงนี่กันเลย
โอเคเลยนะ พ่อจำหมดเลย
แต่ตัวนี้เกเร ข้าวสวยไม่เกเรตัวนี้เหมือนข้าวเจ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
ข้าวเจ้ามันนี่มาดูหน้าดีๆนะเห็นไหมเห็นไหมเรียบร้อยตอนเด็กๆข้าวเจ้าเป็นอย่างนี้ครับอันนี้เป็นหลานข้าวเจ้านะครับ แต่ถ้าตัดตรงนี้ออกนี่ เหมือนข้าวเจ้าเลยดูหน้าดีๆ เจ้า เจ้า เออก็ยังเหมือนข้าวเจ้าดียอดสวย นี่ โอ้โหแม่งเอ้ย ไอ้ดู รีวิว
รีวิวกูน่าเลยอันสิละสิละ
ดู มันเหมือนความทรงจำแบบว่าได้เจอแบบได้ย้อนเวลากลับไปหาพระเจ้าตอนเด็กๆเนอะเจ้าเนาะเนาะหนูไม่ดื้อตอนเด็กๆหนูเป็นอย่างนี้เลยไม่ดื้อไม่ซน เนาะตอนเด็กๆพ่อสอนมาดีเนาะเนี่ยเห็นไหมโอ้ อยู่นี่ก็คือนิ่งเลยท่าก็ท่าเดียวกันเลย เนี่ย เดี๋ยว แฝดข้าวเจ้า นี่ถ้าตัดตรงนี้ไปใช่เลยครับ ตอนข้าวเจ้าลองไปย้อนดูนะครับข้าวเจ้าหน้าตอนเด็กๆหน้าอย่างนี้เลย นี่ ทานอนกับตอนนี้คือกันนี่ทานอนตอนนี้คือกันเบิดเนี่ยนี่คือกันเบิดนี่ดึบดึบไม่ดื้อเนี่ยไม่ดื้อไม่ซน เออไม่กัดของด้วย เนี่ยขนาดเป็นตัวผู้นะเนี่ย คนเก่ง เนี่ยเห็นปะ เอ็งมองขี่มักย่องกูน่ะอย่ามองลูกซื้อมาแพง บอกไว้ขาดคำ จะกลับแล้วนะ แวะมาหาแค่นี้นะ เออมันมักติ่งตายกันเนาะ เออนะเออมันแล้วมันขี่แล้วตัวมาขี้งอนนะเนี่ย มันจะติดพ่อแล้วดูไปเลยเนี่ย บื้ย สวยไอ้ตัวนี้เหมือนข้าวสวยครับเหมือนข้าวสวยตอนเด็กๆเนี่ย
มันขนสั้นเหมือนข้าวเจ้าขนสั้น
ตอนนี้เหมือนข้าวสวยตอนเด็กๆตอนนี้เหมือนข้าวเจ้าตอนนี้ดู หนาคือลิงนี่ล่ะ หนาคือลิง ลิงคือหนามึงอะนะเบิ่งหนา บอกมามันอะไร อะไรล่ะฮะ ไปละบ๊ายบายแล้วนะเจ้า
ไปก็จะไหน
ไป ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เออยังไม่เป็นยังไม่เป็นเดี๋ยวจะให้พ่อสอน
ไม่มันขอมือเป็นอยู่แต่มันต้องนั่ง
ล่ะ
มันต้องนั่ง
อ๋อไปกันนะบ๊ายบาย
ไปรถแดง
ไปเลยนะ
ไปรถแดง
มาส่งสิ มาส่งมา
ไปลุกเร็ว
ไม่เจ้าอะมาส่ง เปิดประตูไม่ได้
ไปส่ง ไปส่ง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  เอา
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไปได้ยังไง
อุ้ยเกือบไปเกือบไป